ไม่ได้สำหรับกรณีใดกรณีหนึ่งเป็นการเฉพาะแต่เป็นทุกกรณี
ครับ ครับ
นะครับ ถ้าเกิดว่าถูกสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากว่าปปช.ชี้มูล
ครับ ครับ
นะครับ ก็แล้วถามว่าแล้วระหว่างนั้นเนี่ย
ศาลรับฟ้อง
เขาพ้นตำแหน่ง แล้วได้รับการเลือกตั้งเข้ามาใหม่เนี่ย
ก็ไม่ครับ
เขาจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหม
ครับ
โดยลอจิกของมันก็คือต้องหยุด
หยุด แล้ว
เพราะว่าป้องกันไม่ให้เกิดหนึ่งนะครับ
อืม
กรณียุ่งเหยิงกับคดีที่ผ่านมา ถ้าเกิดว่าเข้าไปดำรงตำแหน่งใหม่
ครับ
นะครับ อาจจะไปยุ่งเหยิงกับคดีที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไร
โอเค
อันนี้อันที่หนึ่ง
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับหลักกฎหมายปกติ
อ๋อ แล้ว
กรณีนี้เป็นโดยอัตโนมัติเลยใช่ไหมไม่ต้องมีใครไปขอให้ศาลสั่งอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับมันเป็นไปโดยผลของกฎหมายอยู่แล้ว
อ๋อ